ข่าวดีสำหรับสาวโรงงานพนักงานบริษัทนะครับถ้าเป็นพนักงานบริษัทหรือสาวโรงงานที่เงินเดือนผ่านสลิปอันนี้คือฟรีดาวน์ได้นะตุ้ม
ใช่ อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับรายการ
ข้าวลูก
CarRu กูรูเรื่องรถ วันนี้นะครับมีข่าวดีสำหรับสาวโรงงานพนักงานบริษัทนะครับข่าวดีเลยแหละสำหรับ
ใช่ สาวๆ
พนักงานบริษัทแล้วก็เราจะตั้งคำถามเนี่ยตุ้มมีคำถามก็ถามกันมา
เดี๋ยวเดี๋ยวตุ้มจะมีคำถามสำหรับคำถามเนี่ยก็คือตุ้มได้มาจากอ่าปปัญหาเนี่ยที่ได้มาจากก็คือลูกค้า
อ่า ปัญหา ประสบการณ์จริงๆ
หรือว่าอ่าท่านผู้ชมเขาได้คอมเมนต์เรามาเนาะคอมเมนต์เรามาเสร็จปุ๊บทีเนี้ยตุ้มก็จะมีมีคำตอบ
ใช่ มัก อ่า
ก็คือเดี๋ยวหน้าจะมาตอบคำถามให้เรานะคะ
อ่าแก้ปัญหาเลยตรงจุดเลยแล้วกันสำหรับ
ใช่จะมาแก้ปัญหาตรงจุดเลยแล้วกันเนาะคำถามแรกง่ายๆเลยนะคะนาฏก็คือว่า
อ่าว่ามาตุ้ม
อ่าพนักงานบริษัทนะแต่ก็คือเป็นเหมือนพนักงานโรงงานทำงานได้ประมาณสามเดือน
อ่า อ่าฮะ
สามเดือนเนี่ย
ครับผม
อ่าเขาควรที่จะทำยังไงควรที่จะเตรียมตัวยังไงอย่างนี้ดีกว่า
ถ้า อันนี้เลยผมแนะนำนะครับแนะนำเลยก่อนอันดับแรกเลยถ้าทำงานสามเดือนนี่คือยังไม่ได้บรรจุถูกต้องไหม
อืม ใช่ใช่ค่ะ
อ่าบางบริษัทอาจจะบรรจุที่สี่เดือนหรือว่าหกเดือนนะครับเราเตรียมตัวเลยนะครับเตรียมตัวเลยว่าเราเก็บสลิปไว้ก่อนเลย
อ่ะบรรจุซี อ่า อืม
ที่เราทำงานเนี่ยเพราะว่ามันจะต่อเนื่องกันพอบรรจุปุ๊บภายในอ่าสมมุติว่าทำงานมาสามเดือนอีกสามเดือนอีกสองเดือนเนี่ยบรรจุ
ใช่ อ่ะ
เดือนหน้าบรรจุดีกว่าเอาง่ายๆเดือนหน้าบรรจุนะครับ
รออีกนิดนึงว่างั้นเถอะอ่าเอา
เก็บสลิปไว้เก็บสลิปไว้ก่อนนะครับพอเก็บสลิปปุ๊บพอเราบรรจุปุ๊บสามารถออกรถได้เลยอันนี้ใช่ไหมให้ให้เตรียมตัวไว้ก่อนตุ้มอันนี้ให้ลูกค้าเตรียมตัวเพราะว่าสามเดือนเนี่ยยังไม่สามารถออกได้แต่แต่ก่อน
อ่ะ มันจะต้องมีแต่ให้เรานะคะ
แต่ สามเดือนถ้าทำงานที่เก่ามา
เราสามารถที่จะมาทำได้ไหม
ออกได้เลยถ้าต่อเนื่องนะครับมีสลิปอ่าหรือหนังสือรับรองที่เก่ามาสามารถมายืนยันต่อเนื่องกันมา
แต่ถ้าลูกค้าที่มีเบอร์เอ้ยมีเป็นใบรับรองเงินเดือนแต่ว่าเขาอาจจะมีเบอร์บริษัทเก่าของเขาที่เคยทำอยู่อย่างเงี้ยเขาเขาที่จะสามารถที่จะเอามาให้ได้ไหม
ได้ อย่างนี้ได้เลยตุ้มเพราะว่าหนึ่งเขาทำงานต่อเนื่องจากที่เก่าเลยนะ
อืม อ่า ได้
สองก็คือเขาไม่ได้พักงานมาก่อนคือออกสามออกแล้วว่าทำงานที่อื่น
อืม คือออกมาปุ๊บแล้วก็มาใหม่เลย
ใช่ครับไอ้อย่างเงี้ยเดือนเดียวก็ออกได้
อ่า
อ่านะครับแต่ถ้าเพิ่งเริ่มงานได้สามเดือนเก็บสลิปไว้ก่อนเก็บสลิปไว้ก่อนใจเย็นๆหรือว่าเลือกรถที่
อย่างเงี้ยนะคะ ใจเย็นๆนะคะ
Bigcar รอไว้ก่อนอะไรอย่างนี้
<laughs> รอก่อนนะคะว่าหรือว่าอาจจะเอ้ยฉันอยากจะจัดเต็มแต่ว่า
ใช่
คิดไปคิดมาเอออาจจะดาวก็เราก็เก็บเงินตรงนี้ไว้ก่อนก็ได้
ผมลืมเกริ่นไปว่า อย่าลืมนะครับถ้าเป็นพนักงานบริษัทหรือสาวโรงงานที่เงินเดือนผ่านสลิปอันนี้คือฟรีดาวน์ได้นะตุ้ม
อ้าว
ไม่ต้องมีเครดิต
มันก็ก็อย่างที่บอกนะคะหัวข้อสำหรับข่าวดีข่าวดีสำหรับสาว่โรงงานหรือพนักงานประจำนะคะ
ไม่ต้องมีเครดิต ใช ลืมไปนิดนึงลืมไปนิดนึงอ่ะ
ค่ะ อ่าคำถามที่สองนะ
ว่าปะ
คำถามที่สองเนี่ยคือหนึ่งฐานเงินเดือนของเราอาจจะน้อยประมาณเงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
อ่าฮะ
แต่ ลูกค้ามี โอ ที
ครับผม
มี โอ ที มีพิเศษนู่นนี่นั่นตรงเนี้ยเราสามารถที่จะรวมได้ไหม
อ่าฮะ อย่างนี้ก่อนผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับถ้าเป็นพนักงานบริษัทนะครับจะมีสองแบบก่อน
อ่า
อันดับแรกคือพนักงาน ที่ได้รับเป็นเงินเป็นรายวันก่อน
อ่า
อ่ากับอ่ารายได้เป็นเงินเดือนก็คือเงินเป็นเงินเดือนเลยที่ไม่ได้เป็นรายวันก็คือออกเป็นเงินเดือนเดือนเดือน
อืม
จะแยกออกมาก่อนตุ้มเพราะว่าเงินเดือนที่เป็นเงินเดือนเนี่ยเขาจะเห็นเห็นเห็นยอดเงินเป็นเป็นเป็นฐานฐานเลย
อืม เป็นฐานของเราเลยใช่ไหมคะ
อันเนี้ย โอ ที อ่ะสามารถเอามารวมได้
อ๋อ
อ่า อันนี้โอทีใช่
มันก็จะประมาณนี้
หรืออีกอย่างหนึ่งก่อนคือณตอนนี้พนักงานบริษัทหรือ พนักงานทั่วไปอ่าตามอาออฟฟิศหรือว่าเป็นโรงงานทั่วไปเนี่ย
อ่า
อ่าสามารถออกรถได้ก็คือ เอามีพ่อหรือแม่
มาค้ำหรือมาร่วมอย่างนี้ได้ไหม
หรือแฟน อ่าแฟนแฟนก็คือต้องมีความสัมพันธ์ที่จะสามารถร่วมที่กันซื้อสมมุติว่าเรารายได้หมื่นสอง แฟนเรารายได้หมื่นสอง
อ่า
จะรวมเป็นสองหมื่นสี่แล้วนะ
สองหมื่นสี่เราก็สามารถที่จะผ่อนรถในราคาที่หนึ่งหมื่น
อ่า
ขึ้น
อ่าหนึ่งหมื่นขึ้นไปได้เลยก็คือสองเท่าของค่างวดนั่นแหละง่ายๆเลย
อ่า สองเท่าของค่างวดนะคะ
ก็คือไม่ต้องเอาโอมารวมก็ได้อันเนี้ย
เนี่ยคือพูดง่ายๆว่าฐานของเราเนี่ยมันก็มามารวมกันได้นะคะ
ใช่เลย
สำหรับลูกค้าที่กังวลนะคะว่าเอ๊ะเราจะต้องยังไงแบบไหนคือ
ใช่
ชัดเจนเลยรายละเอียดเราก็พูดไปในคลิปแล้วนะคะว่า
ใช่ครับผม
แต่ปัญหาอาจจะมีมากกว่านั้นแต่ไม่กล้าถามเรามาหรืออะไรเรามาก็สามารถที่จะ
อ่า
inbox เข้าหาเราได้
inbox มาเลยครับสอบถามโดยตรงได้เลย
หรือ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอของเราได้นะคะเราสองคนเนี่ย
ใช่ เดี๋ยว
จะมาบอกจะมา
อ่า
หาสาระที่ ตอบโจทย์ให้กับลูกค้าว่างั้นเถอะเนาะอืม
อ่าผมข้ามไปนิดไปนิดนึงตุ้มเมื่อกี้อ่าที่ที่อ่า พนักงานที่เป็นทำเป็นรายวันออกรถได้ไหมก่อน
อืม รายวัน ออกออกเออเอออันเนี้ยตุ้มก็จะถามลืม
เออผมลืมไปอ่าผมลืมไปว่า
เป็นคำถามสุดท้ายเลยนะ
ผมบอกว่าออกได้แต่ทางไฟแนนซ์จะคิด แค่ยี่สิบหกวันที่เราทำงาน
อย่างเช่นสมมุตินะ
อ่าฮะ
เดือนหนึ่งมีสามสิบวัน
สามสิบวันเขาจะตัดออกสี่วัน
เสาร์อาทิตย์เอ้ยวันอาทิตย์ทุกทุกครั้งก็โรงงานก็จะหยุดวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์เขาก็จะคิดแค่
จะหยุดใช่ เขาจะตัดออกไปสี่วันแค่คิดว่ายี่สิบหกวันก็คือสมมุติว่าได้รายวันวันละสามร้อยคูณยี่สิบหกวัน
อ๋อ อ่ะ อืม
อ่ารายได้ของเราจะได้อยู่ตรงนั้นถามว่าออกรถได้ไหมออกได้นะครับณตอนนี้ก็ออกได้เหมือนกัน
สมมุตินะ สมมุติว่าอ่ะอย่างเช่นบางคนเนี่ยทุกวันเนี้ย
อ่าฮะ
คนเราก็บางขั้นต่ำสามร้อย สามร้อยห้าสิบเนาะถึงห้าร้อยเนี่ย
สามร้อย อ่า ถึงห้าร้อยใช่
คือเขาก็จะคำนวณยอดตรงนี้ให้เรานะคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้ก็คือว่า ลูกค้าที่กังวลว่าฉันทำงานรายวันรับเงินผ่านบัญชีแต่ เขาจะคิดให้เรายังไงเออ
เป็นรายวันอยู่อะไรเงี้ยเอาแต่ผมว่าออกได้เพราะว่าตอนนี้ไฟแนนซ์ก็เริ่มเปิดเปิดเปิดกว้างมากขึ้นแล้วแหละ
อ่าเริ่มขยายความความที่แบบประมาณว่าเออเริ่มที่จะจัดหรือดันยอดให้กับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ลูกค้าทุกท่านเนาะ
ก็สำหรับท่านใดที่อยากได้รถใช้หรือว่า หารถใช้สักคันหนึ่งแต่ว่าทำงานเป็นพนักงานรายวันอยู่อย่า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 คิดว่าออกไม่ได้นะครับอันนี้คือข่าวดีที่เราจะมาบอกเลยนะครับแล้วก็ท่านใดที่มี
อืม อย่าคิดว่าออกไม่ได้นะคะ
ติดปัญหาเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับ
โทรหาเราก็ได้โทรหาโดยตรงเลยก็ได้นะคะ
โทรหาเราโดยตรงนะครับ อ่าฮะ
คือทุกคลิปที่เราทำไปเนี่ย การติดต่อกลับหรืออะไรอย่างเงี้ย inbox หา
inbox inbox
เซลล์ตุ้มเซลล์นาดได้นะคะโทรมาเลยก็ได้
โทรมาเลยก็ได้นะครับ เบอร์โทรจะอยู่ด้านล่างใช่ครับ
เบอร์โทรของเราเนี่ยเราจะให้ไว้อยู่ใต้ใต้ล่างนี้ใต้คลิปนี้
ยินดีให้คำปรึกษาเลยดีกว่า
อ่า อยากจะโทรส่วนตัวหรือถามรายละเอียดที่มันลึกกว่านั้นเรายินดีที่จะให้
ใช่
คำตอบหรือข้อมูลกับลูกค้านะคะ
เพราะว่าแต่แต่ละแต่ละคนผมคิดว่ามันไม่เหมือนกันเนาะใช่แต่ละเคสอาจจะติดปัญหาเรื่องบูโรบ้างหรือว่าอ่าผ่อนล่าช้าบ้างก็ลองลองลองไปดูอีพีที่เรา
มันไม่เหมือนกัน อ่าใช่ คือบางคนนะบางคนนะตุ้มตุ้มเคยเจอนะนาดแบบประมาณว่า
อ่าฮะ อ่าฮะ
เนี่ย ผมอะ ล่าช้านะแต่คือสมมุติเขาต้องจ่ายประมาณวันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมสามสิบเอ็ดแต่ว่า
อ่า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 
เขามาจ่ายวันที่หนึ่งหรือที่สองเนี่ย อันนี้คู่ค้าไม่ต้องกังวลนะ
ไม่ไม่ต้องกังวลเลย
ไม่ต้องกังวลนะคะเนี่ยมันคือไม่ติดนะ
ใช่ใช่ ไม่ติดนะมันแค่ข้ามเดือนไปแค่วันเองครับ
ไม่ติดเครดิตเราไม่อ่าแค่ข้ามเดียว เขาอนุโลมให้เราได้
<laughs> ได้เดี๋ยวจัดการเลย
เขาไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นเนาะ
<laughs> อ่าก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับผม
ให้กับพวกเราสองคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะคะ
จะได้มี
จะได้มีคำคอนเทนต์ใหม่ๆเข้ามาให้กับ
คอนเทนต์เข้ามาอ่าใหม่ๆ ก็
ท่านผู้ชมฟัง
แล้วก็เดี๋ยว อี พี นี้เป็นอาชีพสาวโรงงานและการข่าวดีไปก่อน
อ่าสาวโรงงานนะคะ
อยากได้อาชีพไหน
คอมเมนต์มาเลย
คอมเมนต์มาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะหา
คำตอบ
จุดด้อยจุด แข็งว่าจะจัดไฟแนนซ์ยังไงให้ผ่านให้แล้วกันนะครับวันนี้พวกเรากับรายการ
ใช่ คารูกูรู้เรื่องรถนะคะเจอกัน
คารูกูรูเรื่องรถนะครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ